มีผู้ถามมาอีกบอกว่าเวทนาหายไปเฉยๆทำอย่างไรต่อไปคะโยมนั่งติดต่อเนื่องกัน1 เดือนตื่นนอนจนถึงหลับ แหมนั่งตั้งแต่นอนจนถึงหลับเลยนะ แสดงว่าทรงอารมณ์ได้ดี นะวันวันหนึ่งหลายๆชั่วโมง นะแต่ไม่ใช่ว่าหลับแล้วจนกระทั่งตื่นนอนนะตื่นนอนถึงหลับเนี่ยเราปฏิบัติ นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเจริญอย่างนี้ดีแล้วพอเราเจริญเนี่ยสมมติว่าเราดูเวทนาแล้วก็ดูที่มันใต้ฝ่าเท้าถ้าเรายืนเนี่ย เรายืนเป็นครึ่งชั่วโมงชั่วโมงมันเจ็บฝ่าเท้ามันยืนนานเนี่ยมันก็เกิดทุกขเวทนา แต่เวทนาแล้วก็สติแล้วก็อยู่กับเวทนาแล้วฝึกอยู่กับอัตตาเนี่ยเวทนานี่เป็นอัตตาเนี่ย แต่ความจริงเขาบอกรูปังอนิจจังเวทนาอนิจจาสัญญาอนิจจาสังขาราอนิจจาวิญญาณังอนิจจังรูปังอนัตตาเวทนารูปเวทนาสัญญาสังขารไม่เที่ยงรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนี่ไม่ใช่ตัวตนเป็นอนัตตา แต่ในระหว่างที่เรากำหนดมันเป็นอัตตาแล้วเราเข้าไปยึดมันเป็นอัตตา นะ คราวนี้พอมันเป็นอัตตามันมีได้มันก็ดับได้เพราะว่าพอสติสมาธิเราดีแล้วก็มันดับหายไป เวทนานั้นดับหายไป กลายเป็นว่าเรายืนแล้วตัวเบา ว่างไม่มีอะไร อันนี้เวทนาหายไปแล้วจะกำหนดตรงไงต่อไปเพราะเราเข้าไปเดินสายอัตตามันก็ต้องมีอนัตตา นะ แต่ถ้าเรายืนยันอยู่ตรงนั้นอีกคราวนี้การเดินทางเนี่ยนะถ้าเราพระพุทธเจ้าสอนให้มีสัมปชัญญะมีสติ ไอ้การดับแบบทุกขเวทนาอย่างนั้นเนี่ยที่มันหายไปมันเป็นการดับแบบกดข่มก็เรียกวิคัมพนะ วิคัมพนะประหาร นะ ถ้าประหารแบบชั่วขณะนี่ก็เรียกตทังคประหารที่เรียกประหารแบบกดทับเรียกว่าวิคัมพนะประหารนะถ้าเป็นของพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยที่จะเป็นพระอริยบุคคลเนี่ยจะเป็นสมุจเฉทประหารประหารเด็ดขาด ถ้าวิคัมพนะประหารนี่ประหารอย่างกดข่ม จะทำยังไงต่อไปเพราะนั้นขอให้อยู่ในหลักของว่าอาตาไอมีเห็นกายในกายเวทนาในเวทนาจิตในจิตทำไมทำให้มันสติอยู่ในนี้ถ้าเราดูฐานเวทนาเนี่ยนะมันหายไปเนี่ยเราขอให้ดูใต้ฝ่าเท้า ในฝ่าเท้า มันจะอาจจะมีความรู้สึกแบบเลือดฉีดหรือว่าความเกิดดับ วบหนึ่งวบหนึ่งวบหนึ่งหรือว่าเหมือนเหน็บกินหรือเหมือนชีพจรเต้น อะไรก็แต่แล้วแต่เลือดฉีดนึบหนึ่งนึบหนึ่งเราก็ดูตัวนั้น ที่มันดับไปเพราะว่ามันมีอัตตาได้แล้วมันก็ดับเข้าไปสู่ความว่าง ขอให้เรามีเจริญสติให้ตรงสัมมัญญะซึ่งอยู่ในเวทนานั้นจะเป็นสุขก็ตามทุกข์ก็ตามหรือว่าเฉยๆก็ตาม จะว่างก็ตามขอให้มีความรู้สึกอยู่ด้วยความแล้วเราก็น้อมเข้าไปในความรู้สึกให้ชัดเจนมันจะผ่านตรงนี้ไปได้ ปฏิบัติสายแนวสัมมัญญาบัพพะนะสติปัฏฐาน4แต่ถ้าบริบเป็นอานาปานุสติบัพพะแบบลมหายใจแล้วเนี่ยถ้าเราดูลมเราก็ดูความรู้สึกที่ลมกระทบจนกระทั่งถึงใจเต้นพอใจเต้นเราดูมากๆก็มันจะแน่นหน้าอกเพราะจิตมันมาอยู่ไอ้ตรงใจเต้น แน่นหน้าอกเป็น อาจจะเป็นอุเบกขาเวทนา ถ้าหนักไปทางสมาธิหรืออาจจะเป็นทุกขเวทนาช้ำกลัดหนองหรืออาจจะเย็นสบายในจิตเป็นสุขเวทนา ขอให้เรามีสติกาตรงสัมมัญญะเรื่อยไปมันจะผ่านขึ้นไป เรื่อยๆสัมมัญญะจะเป็นตัวทำให้เราก้าวขึ้น เหมือนกับถ้าเรากำหนดที่เวทนาเฉยๆเนี่ยพอมันดับไปนี่เราไม่รู้จะทำยังไงเพราะเหมือนกับเราเป็นผู้แสดงละคร แต่ถ้าเราถอยมาเป็นผู้ดูละครแล้วเราจะเห็นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปโดยที่เราไม่เข้าไปยึดเห็นเป็นว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้รูปก็ไม่เที่ยงเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณไม่เที่ยง รูปไม่ใช่ตัวตนเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ไม่ใช่ตัวตนเพราะฉะนั้น เราไม่ควรที่จะเอาไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยมาเป็นเครื่องยึด แต่เป็นเอาเป็นที่เกาะของสติเฉยๆแล้วเราก็ดู ว่าในกายมันก็มีความรู้สึกในเวทนาก็มีความรู้สึกในจิตก็มีความรู้สึกในธรรมก็มีความรู้สึกความรู้สึกที่ข้าพเจ้าว่าเนี่ย เหมือนชีพจรเต้นหรือเหมือนเลือดฉีดหรือเหมือนเหน็บกินอะไรเป็นความรู้สึกเราเป่าลมไปที่แขนมันมีวุบหนึ่ง หรือว่าท้องตอนท้องว่างๆมันจะมีความรู้สึกน้ำย่อยออกในกระเพาะ หรือว่าเวลาเราปฏิบัติตึงๆเครียดๆมากถึงเวทนามันดับไปแล้วเราดูในทรวงอกก็ได้หรือใน บริเวณช่องท้องเนี่ยมันจะมีสั่นละลิกเล็กๆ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 เหมือนกับว่าจะบอกไงนะ เหมือนกับ เครื่องที่มันที่เครื่องที่ว่าเครื่องยนต์ที่มันติดอยู่ วางอยู่บนพื้นเนี่ยแล้วมันเดินกำลังเดินเครื่องอยู่แล้วก็พื้นมันสะเทือนนะ สะเทือนได้ต่อเนื่องเราก็ดูในทรวงอกของเราดูในช่องท้องเอาสติเกาะดูสอดเข้าไปให้ชัดเจนเดี๋ยวมันก็จะผ่าน ความว่างนี้ไปได้ เวทนาก็จะมีเวทนาจากหยาบก็ไปละเอียดอีกรูปก็มีรูปหยาบแล้วก็รูปละเอียดเข้าไปตามลำดับชั้นเวทนาก็มีหยาบละเอียดเข้าไปตามลำดับชั้น แล้วก็จะให้มีเวทนาเป็นที่เกาะที่พึ่งก็มีตนเป็นที่เกาะที่พึ่งแล้วก็ ในที่สุดแล้วเราก็มีความรู้สึก แล้วก็ดูในความรู้สึกให้ชัดเจนเข้าไป การที่เราดูเวทนาเนี่ยหมายถึงว่าเราเข้าถึงตัว ทำให้เข้าถึงตัวจิตคือตัวผู้รู้ได้แล้วก็รู้อย่างหนึ่ง การที่ถ้าในเวทนาคือความรู้สึกนั่นเองเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ารู้สึกอย่างหนึ่ง แล้วก็ในความรู้สึกอีกอย่างหนึ่งที่มันชัดเจนก็เป็นทางเดินไป ให้ผ่านจากขันธ์ห้าจากหยาบไปสู่ละเอียดเข้าไปเรื่อยๆแล้วมันจะละกิเลสเข้าไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ตัวเราเองต้องพิจารณาเองไปถึงส่วนละเอียดระหว่างอารมณ์ละเอียดสิ่งที่เป็นสิ่งที่ละเอียดธรรมชาติที่ละเอียดเนี่ยมันดีกับส่วนหยาบไหมถ้าเราจะรักษาถ้ามันดีกว่าเราจะรักษาส่วนละเอียดไว้เราก็ต้องละส่วนหยาบออกไป ถ้ามันเห็นที่สุดทุกข์แล้วมันก็ต้องละส่วนหยาบไปสู่ส่วนละเอียดไปเรื่อยๆจนกระทั่งมันถึงที่สุดทุกข์ก็คือเห็นความส่วนละเอียดที่เรายึดเนี่ยมันเป็นที่สุดทุกข์ แล้วก็ปล่อยวางสติให้มาอยู่กับสัมปชัญญะให้ชัดเจนแล้วก็ปล่อยวาง อันนั้นก็จะเข้าไปสู่ระดับของนิพพานแล้ว นะเป็นพระอริยบุคคลแต่คราวนี้ว่าในระหว่างที่เป็นโลกิยบุคคลมันก็มีอย่างเงี้ยแหละ มันก็มีอัตตาไม่มีอัตตาเหมือนกับรูปฌานกับอรูปฌานเนี่ย รูปมันก็หยาบหน่อยถ้าอรูปมันก็ละเอียดก็ไปหน่อยครับรูปก็เป็นส่วนของดูลมหายใจเนี่ยจากหยาบไปสู่ละเอียดจนกระทั่งลมหายก็ ไปถึงจิตพอถึงความว่างก็คราวนี้เราก็ดูความว่างเข้าถึงตัวผู้รู้ นะเห็นจิตว่างอะไรแต่มีอะไรแล้วก็ว่างไปตามลำดับจนกระทั่ง วิญญาณัญจายตนะอากินจัญญาน้อยหนึ่งก็ไม่มีนิดนึงแล้วก็ดูว่าความว่างต่อไปจนกระทั่งเนวสัญญา ดูความว่างต่อไปอีกแล้วก็ปล่อยวางแล้วมันจะเห็นแน่นเครียดแล้วก็โล่ง โปร่งปล่อยวางเบาเป็นอนิมิจจเจโตสมาธิ ถ้าดูความรู้สึกต่อไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะ นะละการยึดมั่นถือมั่นในอัตตาตัวนี้ได้ เพราะนั้นเวลาเวทนาเราต้องดูก่อนว่าเราปฏิบัติสติปัฏฐานสี่ถ้าสติปัฏฐานสี่เนี่ยเขาเน้นให้มีสติสัมปชัญญะอยู่ในฐานกายเวทนาจิตธรรมเพราะฉะนั้น ถ้าเวทนามันหายเราก็ดูสัมปชัญญะต่อไปเลย มันจะได้เจาะไปสู่เวทนาตัวใน ที่ละเอียดเข้าไป ถ้าไปสู่เวทนาตัวใดตัวในที่ละเอียดต่อไปได้รูปก็ละเอียดหรือดูรูปให้ละเอียดต่อไปได้ก็เวทนาก็ละเอียดตาม จะเข้าใจหรือเปล่าก็ไม่รู้นะก็คือสรุปแล้วก็คือถ้าเราดู นะเราดูเวทนา มันดับไปเราก็ให้ดูความรู้สึกดูการสั่นละเล็กในทรวงอกหรือในช่องท้องเราเวลาท้องว่างๆอย่างเช่นเราหิว นะแล้วเรายังไม่ได้ดื่มน้ำอย่าเพิ่งไปดื่มน้ำเนี่ยแล้วเราก็ดูตัวนั้นมันจะใช้เวลาไม่นานนะมันก็จะผ่านไปได้เองแล้ว นะเพราะนั้นนี่ก็ขอให้ เป็นผู้ถอยออกมา ถอยออกมาจากการเข้าไปยึดในอัตตาก็คือมีกับไม่มี อย่างว่ามีเวทนากับ ไม่มีเวทนาคือเวทนาหายให้มาเกาะที่ความรู้สึก ในเวทนาซึ่งเป็นส่วนที่จะพัฒนาต่อไป